โอ้โห เด็กสมัยนี้นี่ถึงกับใส่ทองไปโรงเรียนเลยเหรอ
เงินหายไปไหนวะ
เออนี่แล้วก็ไอ้เชิดน่ะมันก็ได้โทรศัพท์ใหม่มาแล้วบอกว่าเด็กคนนั้นน่ะซื้อให้มัน
เฮ้ยป้า มาได้ไงอะ พี่ วันนี้ฉันเอาโจ๊กหมูนะ
โอ้โห เด็กสมัยนี้นี่ถึงกับใส่ทองไปโรงเรียนเลยเหรอ เกินไปมาก
ทำไมอ่ะ ทำไมจะใส่ไม่ได้ ฉันจะใส่ทองหรือว่าจะใส่อะไรเนี่ยมันก็เรื่องของฉันปะ ทองมันอยู่บนคอฉันนะ ไม่ได้อยู่บนคอป้าซะหน่อย
เอ้ย มาเรียกปงเรียกป้าอะไรนี่ฉันอายุห่างจากโยไม่เท่าไหร่เองนะ เฮ้ย กระทองเนี่ยมันหลายบาทไงล่ะเลยถาม แล้วเอาทองมาจากไหนอ่ะฉันอยากรู้
ทองของแม่ฉัน จบปะ
เอาทองแม่มาใส่ก็ระวังหายล่ะ ออกไปข้างนอกเนี่ยก็ระวังโดนโจรมันฉกไปล่ะ
พี่มาแล้วจ้ะน้องปอ
พี่ฉันไม่เอาโจ๊กแล้วนะจะรีบไปเรียนอ่ะ
เอา สั่งแล้วก็ไม่เอาอีก
ไปกันเถอะพี่เชิด
ไป
โจกเลยแล้วพี่
ดูดูดูสินั่นน่ะ เด็กสมัยนี้นี่มันใส่ทองพ่อแม่ไปอวดเพื่อนที่โรงเรียนไม่กลัวขโมยขโจรเลยยังไง
เอาน่ะพี่ เด็กมันสมัยนี้ก็แบบนี้แหละปล่อยปล่อยมันไปมั้งเหอะ
ไอเราเนี่ยมันก็เอ็นดู เป็นห่วงยังไงล่ะ เห็นพ่อแม่น่ะไปทำงานข้างนอกไม่ค่อยมีเวลาดูแล
พี่ วันนี้เอาข้าวผัดหมูนะ
โอ้โห นี่ซื้อโทรศัพท์รุ่นใหม่แล้วเนี่ย เอ๊ะก่อนหน้านี้นี่ใช้ซัมซุงไม่ใช่เหรอ แล้วไหนไหนไหนซื้อรุ่นอะไรมาน่ะ โห นี่ นี่มัน ไอโฟน สิบห้า Pro Max นี่ แพงมากเลยนะน่ะ
ยุ่งอะไรด้วยวะเนี่ย คนเราเนี่ยมันก็ต้องอัปเกรดบ้างสิ จะให้ใช้เครื่องเก่าๆพังทำไมอะ
ก็มันแพงไงล่ะ เอาเงินที่ไหนไปซื้อเนี่ย ไอ้เครื่องนี้นี่มันแพงมากเลยนะ ราคามันตั้ง สี่ห้าหมื่นเนี่ย ลูกชายฉันอะเคยขอฉันซื้อเว้ยแต่ฉันไม่ซื้อให้หรอก แพงเกิน
แล้วป้ามายุ่งอะไรกับฉันด้วยอะ ฉันไม่ได้ขอเงินป้าซื้อซะหน่อย แล้วเข้าร้านมาเนี่ยไม่คิดจะสั่งอะไรเลยเหรอ ถ้าไม่สั่งอะ ออกจากร้านไปเถอะลูกค้าคนอื่นเขาจะได้นั่งเนาะ
เฮ้ยเรียกป้าอีกแล้ว ไอ้เด็กคนนี้นี่ ไม่รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่จริงๆ เฮ้ย เออจอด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  จอดร้านนี้แหละเดี๋ยวฉันจะแวะซื้อข้าวก่อน
ครับ
เท่าไหร่อ่ะ
สามสิบบาทครับ
เออ ไม่มีเงินสดอ่ะสแกนจ่ายได้ปะ
ได้ครับ นี่ครับ
อุ๊ยซื้อโทรศัพท์ใหม่เหรอ อ่ะนี่จ่ายแล้วนะ
ครับ
อืมไอโทรศัพท์รุ่นนี้เนี่ยแพงไม่ใช่เหรอแพงนี่เอ๊หรือว่าอาชีพวินเนี่ยรายได้ดีใช่ไหมล่ะ
เปล่าหรอกครับ สาวซื้อให้อ่ะ
มีทรงมีสาวด้วยเหรอ
เอ๊ะ นี่ไงครับ สาวคนนี้ซื้อให้อ่ะ ฮัลโหลครับ เลิกเรียนแล้วเหรอ งั้นเดี๋ยวไปรับหน้าโรงเรียนนะ แค่นี้แหละ ผมไปก่อนนะครับป้า สาวโทรตามแล้วอ่ะ
โว้ย เรียกปงเรียกป้าอะไร
ไปแล้วครับ
นี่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  เด็กข้างบ้านพี่น่ะมันไม่รู้เอาเงินจากไหนมาเยอะแยะ วันก่อนนะก็เห็นใส่ทองไปโรงเรียนแล้วเมื่อวานเนี่ยก็ซื้อโทรศัพท์ใหม่ เออนี่แล้วก็ไอ้เชิดน่ะมันก็ได้โทรศัพท์ใหม่มาแล้วบอกว่าเด็กคนนั้นน่ะซื้อให้มัน คิดดู เด็กตัวแค่นั้นน่ะมันเอาเงินที่ไหนมาเยอะแยะอ่ะ
น้องเขาคงทำงานพิเศษละมั้ง เด็กวัยรุ่นสมัยนี้เนี่ยหลังเลิกเรียนเขาก็นิยมไปทำพาร์ทไทม์กันทั้งนั้นแหละ
ไม่มีทางเป็นไปไม่ได้หรอก ฉันเห็นนะว่าไอ้เด็กคนนั้นน่ะมันกลับบ้านห้าโมงเย็นทุกวัน แล้วมันมีอาทิตย์ก่อนมันออกบ้านไปตอนสี่ทุ่มห้าทุ่มเปิดประตูรั้วตอนดึกๆน่ะฉันเห็นนะแล้วก็กลับมาตอนเที่ยงคืนด้วย
นี่พี่ติดตามชีวิตน้องเขาขนาดนี้เลยเหรอ เป็นคนหรือเป็นกล้องวงจรปิดเนี่ย
ไม่ได้จับตาดูอะไรมากมายนะหรอกเขาเรียกว่าใส่ใจเพื่อนบ้าน
สวัสดีครับ ผมมาเก็บค่ารีโนเวทชั้นสามครับ
ครับได้ครับสักครู่นะครับ เฮ้ย เงินหายไปไหนวะ เงินตั้งสองแสนหายไปได้ไงอะ เฮ้ยทำไงดีวะเนี่ย คือผมอยากจะขอคุณเลื่อนวันจ่ายเงินออกไปก่อนได้ไหมครับ พอดีว่าผมติดปัญหานิดหน่อยอะครับ
อ้าว แล้วแบบนี้คุณจะจ่ายเงินให้ผมได้เมื่อไหร่กันล่ะครับ
ผมขอสักสามสี่วันได้ไหมครับพอดีผมต้องติดต่อธนาคารก่อนนะแต่ผมไม่โกงคุณแน่นอนเลยนะครับ
งั้นก็ได้ ไว้ผมจะมาใหม่ ผมขอตรงเวลานะครับ ไม่งั้นผมต้องสำรองเงินจ่ายให้ลูกน้องผมไปก่อน
ได้ครับขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณครับ
เอาโย เกิดอะไรขึ้นน่ะ
ก็เงินผมหายนะสิพี่ต้องหลายแสนเลยนะไม่รู้ว่าหายไปไหนอะ
เอ้า หายไปได้ไงเนี่ย อย่าบอกนะ ว่า จะมีโจรมางัดร้านหรือเปล่า บอกแล้วไงบอกให้ติดกล้องวงจรปิดไม่เชื่อเนี่ยฮะ
พี่อยู่ไม่อยู่จริงเหรอเนี่ย
เฮ้ย ไอเด็กนั่นมาทำอะไรหน้าร้านอะวันนี้วันหยุดไม่ใช่หรอ
นี่ไงกุญแจ
เฮ้ย มีมีกุญแจเข้าร้านได้ไงอะ เฮ้ย ไม่ได้ละต้องโทรบอกโย โยนี่ไปทำธุระที่ธนาคารเสร็จยังเนี่ยรีบกลับมาที่ร้านเลยนะตอนเนี้ย มีโจรกำลังจะงัดร้านแกเนี่ยฉันกำลังดูให้รีบมาเลย
อะไรเนี่ย ทำไมไม่มีเงินสักบาท เฮ้ย นี่มันทองนี่ ห้าบาทน่าจะได้นะเนี่ย
ไอเด็กคนนี้เองเหรอที่เป็นหัวขโมยอ่ะ
เฮ้ยป้า มาได้ไงอ่ะ หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ เฮ้ย ยีป้าเปิดนะเว้ย
ไม่เปิดหรอกเว้ย โย รีบมาแล้ว ฉันไม่ให้แกหนีไปได้หรอกฉันจับโจรอย่างแกให้ได้เลยโยรีบมาแล้ว
เปิด เฮ้ยเปิดดิวะ
โอ๊ยเปิดโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย
พี่เชิดพี่เชิดช่วยฉันด้วยพี่เชิดไปเลยอีบ้ามันจะทำร้ายฉันพี่เชิด
จับมันจับมันเชิดจับมันจับเร็ว โย อีนางเด็กคนนี้มันเป็นหัวขโมย มันขโมยสร้อยทองแก นี่ไงสร้อยทองแก แล้วฉันเนี่ยก็ถ่ายคลิปเป็นหลักฐานไว้ละว่าตอนที่มันขโมยมันขโมยอะไรบ้าง แล้วไม่รู้นะว่ามันรู้ที่ซ่อนกุญแจบ้านโยได้ยังไงอะดีนะที่ฉันอะคอยสอดส่องดูก็เลยมาเจอนั่นแหละ
พี่ไม่คิดเลยนะว่าขโมยจะเป็นเราอะ ผมเป็นคนบอกที่ซ่อนกุญแจให้น้องเขาเองแหละครับ ผมเห็นว่าเป็นคนรู้จักกันผมก็เลยไว้ใจอะ แล้วอีกอย่างเนี่ยพ่อแม่ของน้องเขาก็ฝากให้ผมดูแลเพราะน้องเขาอยู่ตัวคนเดียวครับ เวลาเขาหิวเนี่ยจะได้เข้ามากินข้าวในร้านได้
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย แสดงว่า เอาเงินที่ขโมยไปเนี่ยไปซื้อโทรศัพท์ใหม่ไปซื้อสร้อยทองใช่ไหม
พี่ผิดหวังในตัวน้องมากเลยนะรู้ไหม เอาโทรศัพท์กับเอาทองที่เอาเงินพี่ไปซื้อเอามาให้หมดเลยเอาคืนมา
ผม ไม่คิดเลยนะครับ ว่าน้องเขาจะเอาเงินที่ขโมยมามาซื้อโทรศัพท์ให้ผมอ่ะ งั้น ผมคืนโทรศัพท์ให้ก็ได้ครับ นี่ครับ
แล้วแกล่ะ เอาคืนมาเลยนะ ทั้งสร้อยทองทั้งมือถือ คืนเยอะเลย คืนมา
ไม่ ฉันไม่คืนเพราะฉัน ฉันไม่ได้ขโมยนะพี่โย จริงๆนะ
ไม่คืนก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่เนี่ยจะแจ้งตำรวจ แล้วก็ให้เขามาสืบสวนเราเอง ผมขอบคุณพี่มากเลยนะครับ ถ้าไม่ได้พี่เนี่ย ผมก็คงไม่รู้หรอกว่าขโมยเป็นใครอ่ะ
มีป้านี่ก็ดีเหมือนกันนะครับ ไม่ต้องมียาม ไม่ต้องมีกล้องวงจรปิด ก็จับโจรได้แล้วอะ งั้นเดี๋ยวผมพาน้องเขาไปส่งตำรวจเองครับ
เออ เอาไปเลย เอาไป
ไอ้ ทำไมทำแบบนี้ครับปอ
อาโย